เอาลูกเงินไปโรงเรียนลูกใส่ประหยัดประหยัดในเรื่องเงินนี่หายาก
ขอบคุณครับ
บอกไปก่อนเด้อ พ่อกับแม่ให้เงินหลานจนเคยโต เดี๋ยวลูกก็บ่ฮู้จักคุณค่าของเงินดอก จักสอนแนวใด
ปู่ขอนี้ขึ้นจังไหน
เตะเขาได้
นี่
เอาห้าพันสี่คูณห้าพันเอาศูนย์ออกก่อนศูนย์เอกโต
พ่อแล้วมีไม่ยังเสียเบิง
อีหยังล่ะนี่
พ่อแล้วมีจะสามดาวบนไหน
ฮัลโหลครับคุณอาครับ ไปไหนวะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งเมลให้ด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวถอดเสื้อแล้วครับ เดี๋ยวผมส่งเมลให้
เอาเบิ่งเป็นหยัง เอาได้สามดาวมาเบิ่งให้เบิ่งเลย โอ้ ได้สามดาวคนตัวนี้ เดี๋ยวปู่เสียไปติดห้อง พอตัวให้พอตัวเบิ่ง พ่อโตก็ทำงานบ่มีเวลา ต้องหาเงินแต่ละมื้อ เดี๋ยวเหตุการณ์บ้านแล้ว ปู่สิพาไปย่าไปย่างเล่นกันเนาะ
ครับปู่
ทีมลูก พอเปล่าลูกวันนี้ไปโรงเรียนเองเด้อลูกเด้อ เอาลูกเงินไปโรงเรียนลูกใส่ประหยัดประหยัดในเรื่องเงินนี่หายาก
ขอบคุณครับ
บอกไปก่อนเด้อ พ่อกับแม่ให้เงินหลานจนเคยโต เดี๋ยวลูกก็บ่รู้จักคุณค่าของเงินดอก จักสอนแนวใด
พ่อพ่อพ่อ พ่อ พ่อวันนี้วันหยุดพาไปเล่นหาดแหน่เราบ่ได้ไปเที่ยวโดนแล้วได
พ่อเฮ็ดงานอยู่บ่เห็นบ่ลูก
แต่มื้อนี้มันวันหยุดเดะพ่อ
วันหยุดพ่อก็ต้องเฮ็ดงานหาเงิน ลูกเข้าใจอยู่บ่
คันซั้นน้ามีมยืมเงินพ่อแหน่สองร้อย
เสียเงินเป็นหยังหลายแท้เป็นแค่เด็กน้อย ใช้เงินเกินโตได้นี่รู้คุณค่าของเงินบ่ พอเห็นไดยามมื้อเช้าก็ขอเงินปู่ยามมื้อแลงก็ขอเงินย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยใหญ่ขึ้นมาสิเป็นจั่งใดอาทิตย์หน้าพ่อไปเงินไปโรงเรียนได้ได บ่มีเวียกไปซอยงานปู่กับย่าพุ่นไป
โอ้ย
หยังล่ะพ่อ
เฮ็ดหยังล่ะหมดมื้อหมดคืน
เฮ็ดงานติพ่อ
มื้อนี้วันหยุดบ่แม่นบ่
วันหยุดก็เฮ็ดงานก็ได้ตั่วพ่อสิเป็นหยัง
บางคนนั่นเฮ็ดงานเพื่อครอบครัวแต่ละเลยครอบครัว
พ่อสิเว้าอิหยังนี่
ลูกโตยังน้อย บางทีเขาก็อาจดื้อแหน่ เราก็ต้องมีเวลาสอนลูกนำ ตอนนี้เขาฟังเรา เขาอยากเล่นกับเรา ต่อไปนี่ใหญ่ขึ้นมานี่หายากเดะ เวลาแบบนี้ นำทีมันบ่แม่นเด็กน้อยบ่รู้จักความ คันสิด่าลูกอิหยังก็ถามเหตุผลแล้วบ่
น้ำทีมเฮ็ดหยังล่ะลูก น้ำทีมพ่อขอโทษ ที่พ่อเว้าไปแบบนั้นบ่ถามเหตุผลของน้ำทีมก่อน
เงินที่พ่อให้ไปโรงเรียนนี่มีก็เหลือมา แล้วมีบ่ได้เอาเงินปู่กับย่ามาฟรีๆได ต้องเอาข้าวให้หมา เงินให้ย่าแล้วมีก็สิ ได้เงินมา
น้ำทีมพ่อขอโทษ มีเงินสองร้อยแต่ว่าน้ำทีมสิไปเฮ็ดหยังล่ะลูก อิหยังนี่ลูก
แล้วแม่สิเก็บเงินมาจ้างพ่อ ให้พ่ออยู่กับน้ำทีมสักมื้อหนึ่งก็ยังดี คันซั้นน้ำพิมยืมเงินพ่อแหน่สองร้อย
เสียเงินไปหยังหลายแท้เป็นแค่เด็กน้อย ใช้เงินเกินโตเด้นี่รู้คุณค่าของเงินบ่
ตอนนี้เขาฟังเรา เขาอยากเล่นกับเรา ต่อไปนี่ใหญ่ขึ้นมานี่หายากเดะ เวลาแบบนี้
จังสั่นมื้ออื่นเราไปเที่ยวกันดีกว่าพาปู่กับย่าไปนำเนาะ อืมไป โอ้ยพอลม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 ลุกกันไปเจ็บส่วนปู่กับย่าเฮาเตรงเตรงเตรงมาเลยมาเลยมาเลยก็อุ่นมาอืมเตรงเตรงเตรง